ช่องครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นวิดีโอที่ต่อเนื่องนะครับ คือช่องทางนะครับที่คนเราจะมีใจช่วยกันได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะมาปรากฏที่ วิดีโอนี้นะครับ คนที่ไปทำ ร่วมกันทำตามวิดีโอนี้นะครับสังคมทุกระดับครับตั้งแต่ บุคคลครอบครัว ชุมชนสังคมต่างๆนะครับจนถึงประเทศนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ย ก็จะดีขึ้น ได้ง่ายมากดีแบบดีต่อเนื่อง ถ้าผมบอกว่าไอ้สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่มันจะทำให้สิ่งต่างๆดีขึ้นเนี่ย มีอะไรบ้าง ถ้าผมบอกว่า งานก็ดี ควบคู่กับชีวิตที่ดียิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เรามาลองติวเข้มกันดูครับอย่าถือว่าผมติวเข้มแล้วกันนะครับพวกเราต้องไปจดแล้วก็ไปทำการบ้านต่อเหมือนทุกวิดีโอนะครับก็จะพูดแบบสบายๆนะครับ อันดับแรกก็คือคนเราต้องร่วมยอมรับ พลังของการยอมรับร่วมกันเนี่ยเพิ่มยิ่ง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 ขึ้นพลังของการร่วมเอาดีจริงเนี่ย ก็ให้เพิ่มยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะครับมันก็จะดีถามว่ายอมรับในอะไรอย่างเช่นผมบอกว่าหน่วยงานของเรา เราจะทำให้ งานของเราดียิ่งยิ่งขึ้น ชีวิตของพวกเราแต่ละคนเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นถ้าทุกคนยอมรับ ในตรงนี้ แล้วมาร่วม กันทำให้เกิด ขึ้นมาจริงๆไม่ใช่แค่คิดนะครับ อันดับแรกมันต้องคิดก่อนนั่นแหละพูดก่อน เราค่อยมาทำคนที่บอกว่า อย่าคิดอย่าพูดมาก มันจะทำร่วมกันได้ไงครับถ้าคนเราไม่ร่วมกันคิดไม่ร่วมกันพูดคุยก่อนให้เกิดความเข้าใจก่อน นี่คือจุดที่1ครับการพลังการร่วมยอมรับจะต้องไปถึงจุดก่อน รวมถึงการยอมรับซึ่งกันและกันด้วยนะครับต่อไปครับจุดที่2นะครับการที่ขอบคุณและภาวนา นึกภาพครับครอบครัวครอบครัวหนึ่งหรือหน่วยงานหนึ่งซึ่งคนเราเนี่ย ขอบคุณที่ได้เจอหน้ากัน ขอบคุณซึ่งกันและกันขอบคุณที่พวกเรามีงานทำขอบคุณที่เราได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วการที่เราภาวนา ภาวนาไม่ใช่ไปพูดภาษาที่มนุษย์ไม่รู้เรื่องนะครับ ภาวนาก็คือการที่เรารู้สึก เราบอกว่า ผมเจอนะครับพี่คนหนึ่งที่บอกว่าขอให้ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีขอให้ได้น้องๆที่ดีเนี่ยมาสานต่องานนี้สุดท้าย เธอก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีจริงๆ ได้น้องๆรุ่นน้องรุ่นต่อมาเนี่ยมาสานต่องานจริงๆครับ เธอขอบคุณครับขอบคุณที่เธอทำงานหน่วยงานนี้แล้ว เธอได้เลี้ยงดูชีวิตเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูญาติๆจากเงินที่เกิดจากการทำงานอย่างต่อเนื่องที่ทำงานนี้ทำให้เธอมีกำลังใจครับ มีกำลังใจในการทำงาน แล้วด้วยจิตใจที่มันขอบคุณดีๆนี่แหละเธอถึงภาวนาให้มีคนดีๆเนี่ยมาร่วมงานกับเธอ ชีวิตเธอก็ดีขึ้นผมไม่ได้บอกว่าเธอต้องประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะครับไม่เกี่ยวเลยแค่เรารักที่ทำงานเนี่ย ความสุขมันก็เกิดขึ้นกับเราแล้ว แค่เราเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากคำภาวนาของเราเนี่ยเราก็เหมือนกับ อะไรอะชีวิตดีๆอะไรประมาณนั้นนะครับรางวัลที่เราได้รับอยู่ทุกวันจากสิ่งที่เรามองอยู่ทุกวัน นะครับมันไม่ต้องเยอะแยะมากมายครับแล้วก็ตัวที่3ครับอย่าลืมครับการที่ไปเพิ่มพลังดีให้กับชีวิตการที่เราเพิ่มความสดชื่นแจ่มใส ให้กับตัวเราเองอย่างต่อเนื่องอันนี้ไปทำการบ้านมีในวิดีโอต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายไม่พูดซ้ำนะครับต่อไปครับ ข้อที่4ครับ ร่วมติดเครื่องดี ให้ดียิ่งขึ้นนึกภาพครับ คนที่มาร่วมกันบอกว่าเราจะทำผลิตภัณฑ์ของเราคือหมูหยอง ให้เกิดขึ้นมานะครับจากนั้นครับ เราก็มาร่วมมีใจร่วมคุยร่วมคิดร่วมกันร่วมวางแผน ร่วมตั้งสถานีก็คือวางอุปกรณ์ในการทำหมูหยองมีอะไรบ้าง1 2 3มาร่วมแรงร่วมใจกัน ตั้งสถานีทำหมูหยองขึ้นมา แรกๆมันก็จะกินไม่ได้ จากนั้นก็จะเริ่มพอกินกันได้ จากนั้นก็พัฒนาสูตรหมูหยองของเราเนี่ยให้ลงตัวยิ่งขึ้น ให้ทำได้แบบเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้น ร่วมกันไปเสนอขาย โอ้โหพอหมูหยองของเราเริ่มแทรกซึมเข้าไปในตลาด เริ่มเกิดวงจรของการผลิต แล้วก็ขายได้ มันเหมือนติดเครื่องได้ก็เหมือนกับเรื่องเฉาก๊วยที่พูดไปแล้ว ใน วิดีโอที่7เนาะนะครับก็ไปดูนะครับแต่สำหรับผมถามว่าอยากติดเครื่องอะไรก็คือติดเครื่องการที่เราดูแลตัวเราได้ดีนะครับจากนั้นเนี่ย คนที่ดูแลตัวเราได้ดีแล้วเนี่ยตนเองอ่ะได้ดีแล้วเนี่ยก็มาร่วมเป็นพวกเราดีแล้วร่วมไปทำให้สิ่งต่างๆทั้งปวงดียิ่งขึ้น นี่คือสิ่ง ที่ผมอยากติดเครื่องให้ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ ถ้าเอาแค่จะไปผลิตหมูหยองผมก็พร้อมครับ จะผลิตปลาส้มขายผมก็พร้อมนะครับ ที่บอกวิดีโอนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเป็นหนึ่งวิดีโอ สำหรับการพัฒนาหน่วยงานใดก็แล้วแต่ที่ผมจะไปอยู่รวมถึงกิจกรรม ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ผมจะไม่ไปบอกว่ามาทำกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กันนะแต่ผมจะให้เพื่อนร่วมงานของผมเนี่ย มาบอกผมว่า อยากจะเริ่ม ไปฟังวิดีโอของน้องดามแล้วเนี่ยอยากจะมาร่วมเริ่มไปด้วยกันทุกวันนี้น้องดามครับ ธรรมดาผมเป็นคนไม่เก็บเงิน นะครับคือไม่ได้เก็บเงินไว้เพื่อตัวเองอะ แต่ทุกวันนี้ผมจะเริ่มเก็บเงินครับ ฝากในบัญชีแน่นอนบัญชีนั้นเนี่ยผมอาจจะยืมมาใช้แต่จะต้องเอาไปคืน ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเป็นกองทุนรับฟัง นะครับสำหรับกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้หรือ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่พวกเราจะมาทำมาร่วมติดเครื่องดีไปด้วยกันนะ คือจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์เล็กน้อยๆผมยินดีครับ ขอให้เป็นการร่วมกันครับขอให้คนเนี่ย มาบอกให้ผมฟังจริงๆว่า เราพร้อมแล้วใจเราพร้อมแล้วเราเริ่มที่จะ ไม่ทิ้งคำว่า กิจวัตรวินัยแล้ว เรา พร้อมที่จะ มาเปลี่ยนชีวิตจริงๆแล้วผมก็จะพร้อมที่จะติวเข้ม แล้วเราเริ่มไปด้วยกันเลยครับเราร่วมไปด้วยกันเลย หมูหยองชุดแรกมันไม่สำเร็จหรอกแต่ถ้าทีมเรามีสัก 10-20 คน 10-20 ครอบครัว เราแบ่งกันไปทานได้นะครับเราเห็นมูลค่าหมูหยองของเราแล้วนะครับ เราแบ่งกันไปกินได้พี่ปลาส้มชุดแรกเราแบ่งกันไปกินได้ยิ่งรวมได้100 คนเนี่ยโอ้โหสบายเลยครับเราสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้หลายแบบซึ่งผมเองทุกวันนี้เนี่ย ก็มีผลิตภัณฑ์ในใจซึ่งจะไปช่วยสังคมได้อีกก็คือคนเข้ามาซื้อของเราอะแล้วเขาได้ประโยชน์ จาก ผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้น อยากให้เป็นผลิตภัณฑ์แนวนี้ครับ แล้วในอนาคตครับพี่โอ้โห โอกาสที่มันจะ ก้าวไปด้วยกันเนี่ยมีเยอะก็ถ้าในอนาคตเรามีผลิตภัณฑ์นะครับก็จะเอามาโฆษณาในช่องนี้แหละนะครับบางทีอะไรนะวิดีโอโฆษณาผลิตภัณฑ์เนี่ย อาจจะดูดีกว่าวิดีโอที่ผมทำก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นวิดีโอที่เกิดจากการร่วมกันของทีมงานครับ เราจะตั้งกล้องตั้งอะไรได้ดีกว่านี้ก็คือผมอะ ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเพราะว่าผมไม่ได้สนใจมันพี่นะครับผมเป็นแค่การอ่านเกมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ไปจด แล้วก็ลองทำการบ้านต่อดูนะครับลองดึงข้อมูลในชุดต่างๆของวิดีโอเนี่ยเอามาลองก็จะรู้ว่ามันทำได้นั่นแหละนะครับคนที่ไปลองแรกๆมันก็จะไม่คุ้นชินในการดูวิดีโอจัดระเบียบวิดีโอแต่ถ้าไปดูบ่อยๆเราจะจัดระเบียบความรู้เนี่ยแล้วก็ตกผลึกองค์ความรู้ของเราเนี่ย ได้ง่ายมากๆ